ก็สวัสดีครับก็มาพบกับผลงานจัดปอดจัดแปดของช่องฟาน สายชลอีกคือเราครับ ครับวันนี้ครับก็สิออกมาหารออยากรอกินอีกตามเคยครับผมพี่น้องครับ ก็สิมาร้านเปิดไม้ร้านเก่าอีกรอบสอง มื้อนี้สิมากินข้าวขาหมูครับผม ร้านเพิ่นก็อยู่นี่ละเส้นทางเอ่อ เอ่อเส้นทางด้านหลัง ไปเขตอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีครับผม ก็เลย บ้านเพื่อนเพลินมาน้อยเดียวครับผม ครับเนี่ยก็เส้นทางแล่นเส้นด้านหลังเข้าไปเขตอุตสาหกรรมครับ กลับมาเส้นทางพุ่นเพื่อนไพลินครับผมมาร้านเพื่อนอยู่แถวนี้ครับ บรรยากาศร้านเพื่อน เพื่อนก็บ่มีซื้อป้ายหรอกร้านใหญ่เติบอยู่ครับผม ร้านเพื่อนก็มีก๋วยเตี๋ยว ตัวเก่าหลากหลายเมนู เอาขาหมูครับผม อ่า ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้จานบอกไงเลยครับ สั่งมาจานหนึ่งเราก็เป็นกับ จานหนึ่งครับมีน้ำซุปเล้งอีกโอ้ยว่ะ เป็นตาแซ่บไหม เอาท่านผู้ชมครับสิเท่ร่วมเลยครับผมค่อยเบิ่งเท่ครับ มาครับท่านผู้ชมครับ ลุยเลยบาทนี้ จานไงไหม นึกว่าจะจานน้อยๆเหมือนกับร้านอื่นเขา นี่ละคอยมักแบบนี้ละครับผมเอาลุยเลยครับผม อืม ไม่ต้องเสียเวลา อืม แซ่บไหม อืม สมเหล่งเพิ่งเส้นบอกไงเลย อืม น้ำซุปเพิ่นแซ่บ มา ลุยเหย้าเลยครับท่านผู้ชมครับ อืม ลุย อืมอืมอืม หมูมันเปื่อยพอดี เปื่อยแบบ ยำบ่ค่อยคาแขว เพราะว่าเคยกินบางร้านนะครับ เนื้อมันเวลายำไปคาแขวดีปานหยัง อืมแต่ร้านนี้บ่ค่อยคาแขว เข้าท่า ท่านผู้ชมครับช่องฟาน สายชลขอขออนุญาตปิดคลิปซ้ำนี้ครับผม เราฝากติดตามว่า ผมจะไปกินเอ่ออีหยังหมองใดร้านใด เป็นตาแซ่บซ้ำใด ก็ติดตามไปเบิ่งเด้อ ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ